สงสาร นั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่าย เวียนเกิด และเวียนตาย ลงอบาย ก็มากมี ดีหน่อย ขึ้นสวรรค์ หลงสุขกัน ก็มากมี ยุคนี้ แสนโชคดี มีรอยบาท พระศาสดา หนทาง ที่ปลอดภัย ถ้าใครได้ ก้าวเดินตาม รัตนะ ที่งดงาม เป็นที่พึ่ง ที่แท้จริง ทานศีล ภาวนา ให้คุณค่า อย่างแท้จริง มุ่งมั่น ไม่ประวิง ตามรอยบาท พระศาสดา พระพุทธองค์ ทรงก้าวเดิน ทรงก้าวพ้น ทางกันดาร
ก็ถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยด้วยเสียงกล้าว เจริญสุขสวัสดีท่านผู้สนใจสดับพระสัทธรรมทุกคนทุกท่านณโอกาสนี้ ต้องเสพพระสัทธรรมกัน ธรรมบทวันนี้ก็ ขึ้นวรรคใหม่วรรคที่3วรรคที่1ชื่อยมกวรรค วรรคที่2ก็ อัปปมาทวรรคความไม่ประมาท วรรคที่3นี่ดีมากเลยนะจิตตวรรค พูดถึงเรื่องจิต จิตนี่มันสำคัญนะ ชีวิตของเราที่มีส่วนประกอบด้วยรูปกับนามกายกับใจนี่แหละ ใจนี่มันเป็นผู้นำชีวิต จิตถ้าจิตดีชีวิตก็ดี ทำได้ทำดีแล้วก็จะได้ผลดี ถ้าจิตไม่ดี เสียหายไปสักอย่างเดียวเนี่ยชีวิตทั้งหมดก็พังหมดเลยนะ พังพินาศไม่รู้ตัวด้วย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นวรรคที่ สำคัญน่าจำ คาถามีทั้งหมด9คาถา ในวรรคนี้ในจิตตวรรคมี9คาถา9คาถานี้ไหวไหม ไหวที่จะจำไหม มันไม่ใช่9นะ คือท่านนับตามเรื่องมี9เรื่องแต่ว่าคาถาน่าจะมีทั้งหมด10คาถาด้วยกัน9เรื่องนะ เรื่องแรกเลยก็ท่านเมฆิยะ ท่านเมฆิยะนี่ก็น่าฟัง น่าจำมากๆเลย ท่านเมฆิยะนี่นะ ถือว่าเป็น หนึ่งในตำนานที่น่าฟัง เรื่องราวของท่านก็คือว่า เคยอุปถากพระพุทธเจ้าสมัยที่ท่านพระอานนท์ยังไม่ได้มาทำหน้าที่อุปถาก ก็จะมีพระภิกษุรูปใด ที่อยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าในเวลานั้นๆท่านก็จะต้องทำการอุปถากทำอะไรบ้าง ก็ถือบริขารให้เวลาพระองค์เสด็จจาริกก็ดีเสด็จบิณฑบาตก็ดีช่วงที่ยังไม่ถึงหมู่บ้าน ภิกษุก็จะช่วยถือบริขารให้ รูปใดอยู่ใกล้รูปนั้นแหละก็ทำ ครั้งหนึ่งท่านเมฆิยะนี่ก็ได้ทำการพุทธอุปถาก เดินทางนะ เดินทาง ไม่ใช่บิณฑบาตเนี่ยน่าจะเป็นการจาริกเพื่อไปถึงเป้าหมายที่หนึ่ง พอเดินทางไปด้วยกันเรื่อยๆท่านก็เกิดมองซ้าย นะมองไปไกลๆทางฝั่งเส้นทางฝั่งซ้ายคือมันเป็นทางแยก ตรงไปก็ได้เลี้ยวซ้ายก็ได้ ท่านก็เลยหันไปมองฝั่งซ้าย มองเข้าไปแล้วก็ไปเห็น ป่าไม้ สวนมะม่วง ใหญ่ร่มรื่น เงียบไม่มีผู้คน ท่านก็เลยนึก ประสงค์ที่จะไปปลีกวิเวก ท่านบวชเนี่ยต้องการพ้นทุกข์นะ ไม่ใช่บวชเพื่ออย่างอื่นต้องการพ้นทุกข์นี่แหละ ไปปลีกวิเวกอยากไป นะ คือตอนแรกเนี่ยท่านเดินไปดูก่อนละไปเห็นแม่น้ำ หลังจากเสร็จอาหารเนี่ยเสร็จเรื่องอาหารท่านก็เอาบาตรไปล้างที่แม่น้ำ ขณะที่ล้างบาตรอยู่นั้นเนี่ย เดินจงกรมอยู่แถวแถวแม่น้ำมอง ข้ามฝั่งไปไปเห็นสวนมะม่วง นึกอยากไป มาทูลลาพระพุทธเจ้า ว่าข้าพระองค์อยากจะไปปฏิบัติธรรมที่นั่นอยากจะไปปรารภ กรรมฐานที่นั่น พระพุทธเจ้าก็ ปฏิเสธห้ามเธอ ว่าพระตถาคตยังไม่มีภิกษุอื่นเลย ถ้าเธอไม่อยู่ด้วยเราก็ต้องถือบริขารเอง เนี่ยเราจะไปทางนี้เนี่ย ท่านก็บอกว่าพระองค์ก็พูดได้นะสิ พระองค์เนี่ยไม่มีกิเลสแล้วปฏิบัติเสร็จแล้ว แต่ข้าพระองค์เนี่ยยังมีกิเลสยังมีกิจจะต้องทำอีกเยอะเลย ไม่อาจเนิ่นช้าได้ นะขออนุญาตด้วยความอ่อนน้อมเลยนะ ข้าพระองค์เนี่ยยังมีกิเลสยังมีกิจต้องทำขออนุญาตไปนะ พระพุทธเจ้าพยายามห้ามเธอ3 ครั้ง ด้วย พูดว่าเรายังไม่มีภิกษุอื่นอยู่ด้วยเลยมีแต่เธอนี่แหละ นะก็จะไม่มีใครมาช่วยถือบริขารให้ ท่านก็ยังย้ำคำเดิมอยู่สุดท้ายพระพุทธเจ้าก็บอกว่า ก็ในเมื่อเธอ ใช้คำพูดว่า จะไปปรารภความเพียร ข้อนี้เราจะไปห้ามอะไรได้ นะพระพุทธเจ้าให้ปัจจัยไว้แล้วท่านก็หลีกไป นะเข้าไปยังจุดที่ท่านเล็งไว้หมายไว้ในสวนมะม่วง พอเข้าไปนั่งลงเท่านั้นแหละ กามวิตกก็เกิดขึ้น พยาบาทวิตกก็เกิดขึ้น วิหิงสาวิตกก็เกิดขึ้น มันเป็นนิมิตพวกนางฟ้อนออกมากันเยอะเลย กามวิตกก็ครอบงำ นะมีนิมิต มีเจ้าหน้าที่จับนักโทษมา สั่งประหารชีวิตนักโทษคนหนึ่งเป็นนิมิตพยาบาทวิตก สั่งลงโทษ นะตัดมือตัดเท้าหรือโบยเฆี่ยนตีนักโทษอีกคนหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นวิหิงสาวิตก ท่านก็อัศจรรย์ใจนะ กุลบุตรเช่นเราเนี่ยบวชด้วยหมายจะหลุดพ้นจะพ้นทุกข์ ทำไมต้องมาโดนอกุศลวิตกเล่นงานหนักขนาดนี้ ไม่รอดเลยวันนั้นเนี่ย กรรมฐานไม่เดินเลยนะจิตใจวนอยู่ในแต่ในอกุศลวิตก เมื่อกรรมฐานไม่สะดวกก็เลยคิดถึงคำพูดพระพุทธเจ้าที่พระองค์ใช้คำว่า เราไม่มีภิกษุอื่นอยู่ด้วยเลยเนี่ย ท่านก็เลยคิดเป็นห่วงพระพุทธเจ้าขึ้นมาออกจากป่านั้น เดินไปหาพระพุทธเจ้า ไปถึงก็ไปกราบขอขมานะ ถ้าพระองค์ไม่เชื่อฟังพระองค์พยายามห้ามแล้วตั้ง3 รอบ แต่ข้าพระองค์เนี่ยไม่เชื่อฟัง เลยคิดว่า ความคิดของตนเองมันก็ดีอยู่ว่าจะไปปรารภความเพียร ก็เลยไม่ได้เอื้อเฟื้อต่อคำของพระองค์ นะพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็ให้อภัยให้โอวาทไป เราก็เห็นเหตุนั้นแหละเลยพยายามทัดทานเธอไว้ตั้ง3 ครั้ง เพราะว่าท่านเคยเป็นพระราชาในอดีตนะ ตรงบริเวณสวนมะม่วงนั้นเนี่ยเคยเป็นสวนอุทยานที่ ท่านมาเที่ยวเล่น เวลาไปเที่ยวเล่นในสวนก็จะมีพวกนางฟ้อนนางรำนางร้องเนี่ยออกมาแสดงให้ชม นั่นแหละนิมิตสัญญาเก่าก็ผุดขึ้นมาทั้งๆที่มันก็ข้ามภพชาติไปแล้ว แล้วก็บางทีก็เจ้าหน้าที่ก็ไปจับนักโทษมา ก็นำเสนอพระราชาให้เป็นผู้พิพากษา สมัยที่ท่านเป็นกษัตริย์เนี่ยก็ได้พิพากษาประหารชีวิตโจรคนหนึ่ง ประหารชีวิตลงโทษโจรอีกคนหนึ่ง ก็เลยครบทั้งกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตก ถ้าเราคิดถึงกามคุณก็จะเป็นกามวิตก กามวิตกสำหรับพวกเราเนี่ยไม่ค่อยมีเนาะใช่ไหม พวกเรามีแต่ธรรมวิตกเนาะใช่ไหม ถ้าจะคิดถึงแต่ธรรมะ อย่างนี้ใช่ไหมพ่อออกเล็ก คิดถึงแต่ธรรมะเนาะ ไม่คิดถึงแล้วเนาะครูดวนเนาะ พูดดีๆนะพูดดีๆนะ พระเนี่ยก็มาชวนให้โยมบ้านแตกเลย นั่นแหละ นะถ้าเมื่อไหร่เรา คิดถึงเหตุการณ์ที่เราเคยทำร้ายชีวิตผู้อื่น ก็จะเป็นพยาบาทวิตก เมื่อไหร่เราคิดที่จะไปเบียดเบียนผู้อื่นสัตว์อื่นให้ลำบากก็จะเป็นวิหิงสาวิตก วันนี้ยังไม่มาเลยเนาะวิตกทั้งสามนี้ มีแต่ธรรมวิตกล้วนๆ นะ ในที่นี้เนี่ย พระองค์ใช้คำว่า เมกิยะ เธอละทิ้งเราผู้อยู่ผู้เดียว ที่พยายามวิงวอนขอร้องเธออยู่ว่า คอยให้มีภิกษุรูปใดรูปหนึ่งมาก่อนได้ไหม เธอก็ยังไม่เอื้อเฟื้อไป ทำกรรมมันหนักยิ่งขึ้นชื่อว่าภิกษุผู้ตกอยู่ในอำนาจของจิตอย่างนี้ไม่ควร ชื่อว่าจิตนั้นเป็นธรรมชาติแล่นไปเร็ว มันไปเนี่ย ถ้าเป็นเด็กเนาะเราก็ยังเห็น หลังไวๆอยู่ จิตใจที่มันไปด้วยอำนาจกิเลสนี่ไม่เห็นหลังไวๆมันเลยนะแป๊บเดียวมันก็ไปโผล่ที่นู่นแป๊บเดียวมันก็ไปโผล่ที่นั่น นะแล้วเราก็ตามมันไม่ทันมันก็พาลากจิตลากใจเราไปเหนื่อยนะ อันนี้น่าคิดนะมันก็เป็นเรื่องของทุกคนนะเนี่ย พระพุทธเจ้าไม่ได้พูดเฉพาะท่านเมฆิยะนะพูดถึงจิตของทุกคนเนี่ย ธรรมดาจิตนั้นเป็นธรรมชาติแล่นไปเร็ว การยังจิตนั้นให้เป็นไปในอำนาจของตนย่อมควร ฝึกให้มันไปยังที่ที่เราจะกำกับด้วยสติสัมปชัญญะเนี่ยย่อมควร ดังนี้แล้วก็ได้ภาษิตสองพระคาถาว่า ผันทนังจะปลังจิตตัง ทูรักขังทุนนิวารยังอุชุงกโรติเมธาวี อุสุกโรวะเตชะนัง ไม่ทวนให้แล้วกันเนาะทวนไปก็เท่านั้นแหละ ลืมหมดอยู่ดีเนี่ย แล้วก็คาถาที่สองก็บอกว่า วาริโชวะทะเลขิตโต โอกะโมกตะอุปโต โอกะโมกตะอุปโตปริพันธติทางจิตตังมาระเทยังปหาตวี ดีนะเนี่ยสองคาถาเนี่ยทำยังไงจะจำได้ นะ ไม่ต้องเอาคาถาอื่นก็ได้เอาสองคาถานี้ได้ไหมดีนะลองฟังดูนะ ชนผู้มีปัญญาย่อมทำจิตที่ดิ้นรน พันธนางเนี่ยดิ้นรน นะจะปลังก็กลับกลอก นะทูรักขังบุคคลรักษาได้ยาก ทุนนิวารยังห้ามก็ยาก อุชุงกโรติเมธาวี อุสุการโรวเตชนังให้ตรงดุจช่างศร ดัดลูกศรให้ตรงได้ฉะนั้น นะชนผู้มีปัญญาย่อมทำจิตที่ดิ้นรนกลับกลอก อันบุคคลรักษาได้ยากห้ามได้ยากให้ตรงดุจช่างศร สามารถดัดลูกศรให้ตรงได้ฉะนั้น คาถาที่หนึ่ง อธิบายก่อนเลยเนาะ ที่บอกว่าผันทนังดิ้นรนเนี่ย ก็คือมันดิ้นอยู่ในอารมณ์ทั้งหลายมีรูปเป็นต้น เดี๋ยวก็ดิ้นไปหารูปเดี๋ยวก็ดิ้นไปหาเสียงหากลิ่นหารสหาสัมผัส หาลาภยศสรรเสริญสุขดิ้นกันอยู่ทั้งวี่ทั้งวันนี่แหละคืออาการผันทนัง เพราะฉะนั้นจิตของพวกเรามันผันทนังไหมทุกวันนี้ ผันผวนผันทนังผันอย่างแรงเลยเนาะ จะปลังเป็นยังไง ที่บอกว่ากลับกรอกบาลีว่าจะปลังเนี่ยหวั่นไหวนี่นะ ไม่ดำรงอยู่ในอารมณ์เดียวได้ ถ้าเราคิดจะให้มันอยู่ ที่อารมณ์เดียวเช่นดูลมหายใจ เพ่งกสิณเป็นต้น ก็ไม่อาจที่จะให้มันอยู่ในอารมณ์เดียวได้ เปรียบเหมือนเด็กน้อย ผู้ไม่นิ่งอยู่ด้วยอิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่งฉะนั้น เด็กตัวน้อยๆเนี่ยเราจะให้เขานั่งอยู่นิ่งๆเนี่ยเขาอยู่เป็นไหม ไม่เป็นคานกระดึบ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  ไอ้ที่ที่เขาจะกระดึบไปเนี่ยมีแต่อันตรายทั้งนั้นแหละเดี๋ยวก็จะไปตกบ้านเดี๋ยวก็จะไปหาเตาไฟ เดี๋ยวก็จะเอามือไปแย่รูปลั๊กไฟน่ะ <laughs> อยากรู้เนาะเด็กเนาะมันรูอะไรอยู่ตรงนี้ นิ้วเขาก็เล็กๆแย่เข้าไป <laughs> เดี๋ยวหัวฟู <laughs> เดี๋ยวมีปรากฏการณ์หัวฟูขึ้นมาจนได้ นั่นแหละคือจิตเนี่ยจับพลัง นะเพราะฉะนั้นผันทนังเนี่ยดิ้นไปหาอารมณ์ต่างๆ6อารมณ์ จับพลังเนี่ยกลับกรอกหวั่นไหวเนี่ยเหมือนเด็กน้อยที่ไม่อยู่นิ่งๆ เป็นแบบนี้ไหมจิตพวกเรา ที่แต่เราแก่แล้วนะ แก่แล้วก็ดิ้นเหมือนกันเหรอ ดิ้นหนักกว่าตอนก่อนอีกเนาะ ยิ่งแก่ยิ่งดิ้นเยอะเรี่ยวแรงขากายเนี่ยไม่ค่อยมีหรอกนะ แต่จิตเนี่ยไม่เคยหมดแรงเลยเนาะแรงดิ้นของมันเนี่ย ไม่เคยบอกว่าแก่แล้วแรงเฉื่อย แรงดิ้นของจิตเฉื่อยลงไม่มีนะ ใช่ไหมพ่อออก เวลาขับรถไปดีๆเห็นสาวนักเรียนข้างทางเนี่ยรู้สึกยังไง <laughs> เอาดีๆนะ ตอบดีๆนะ <laughs> หาเรื่องให้เขาอยู่เรื่อยเลยเนาะพระนี่ก็ได้เนาะ อ้าว จิตตังเนี่ยตัวจิตตังเนี่ยก็คือจิตนั่นแหละ นะที่พระพุทธเจ้าบอกว่า มีความต่างกันด้วย ภูมิจิตนี่มีกี่ภูมิ สี่ภูมิ จิตเนี่ยสี่ภูมินะกามาวจรภูมิ รูปาวจรภูมิอรูปาวจรภูมิโลกุตระภูมิถามคำเดียวว่าโลกุตระภูมิมีจิตกี่ดวง มีจิตกี่ดวง โอ้ยไปแล้วมันเสื่อมหมดแล้วนะ อันนี้ก็จิตเนี่ยมันต่างกันโดยภูมิ ต่างกันโดยวัตถุ วัตถุที่เกิดเนี่ยมีกี่วัตถุ มี6วัตถุโอ้ยโยมพ่อออกเล็กก็ยังตอบได้ไม่ใช่เล็กเอ้ย นะ แกมั่วยังถูกเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพวกคิดเยอะเกินเนาะโดยอารมณ์ จิตก็อารมณ์มี6อารมณ์ต่างกัน แล้วก็ด้วย ชาติของจิตมีกุศลอกุศลวิบากกิริยานี่ก็เป็นจิตที่มันมีความต่างกัน นะคำว่าทุรักขังรักษาได้ยาก นะท่านบอกว่าอันบุคคลรักษาได้ยากเพราะตั้งไว้ ได้ยาก ในอารมณ์ที่จะก่อเกิดสัปปายะ อย่างใดอย่างหนึ่ง นะถ้าเราอยากจะตั้งจิตไว้ในทางกุศลเนี่ยมันตั้งยาก มันจะฉลับ จะเลี้ยวจะหนีไปเที่ยว เหมือนโค ที่คอยเคี้ยวกินข้าวกล้าในนา ซึ่งมันก็มีทั้งหญ้าทั้งต้นข้าวกล้านั่นแหละแต่โคมันก็ไม่อยากจะกินแต่หญ้าเนาะอยากจะไปกินต้นข้าวต้นกล้าบ้าง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผันทนัง ก็ ดิ้นรนอยู่ในอารมณ์หก จะปลังเนี่ยเหมือนเด็กน้อย ที่ไม่นิ่งในอารมณ์เดียวทุรักขัง รักษาให้มันอยู่ในทางของกุศลนี่ยาก เหมือนกับจะรักษาโค ไม่ให้มันไปหาข้าวกล้านี่ได้ยาก ส่วนที่พระองค์ตรัสว่าทุนนิวารยัง ห้ามยาก เพราะเป็นธรรมชาติที่รักษาได้ยาก ที่จะกันไม่ให้มันไปสู่อารมณ์ที่เป็นพิษ ห้ามยากเนี่ย ไอ้ของมีพิษนี่มันชอบจริงเลยนะไอ้ของแสลงทั้งหลายเนี่ย มันเหมือนคนเป็นโรค อะไรที่หมอห้ามนี่มันอยากกินจังเลย นะทำไมหมอต้องห้ามเพราะเขากินสิ่งนั้นเยอะเกินไปมันก็เลยก่อให้เกิดโรค ที่ร่างกาย หมอก็เลยบอกว่าอันนี้ต้องลดลง ห้ามกินอีกนะ ถ้ากินอีกเนี่ยอาการมันจะกำเริบหนัก มันจะไปห้ามได้ยังไงก็เขาเคยกินมาจนติดจนชินไปแล้ว นะมันก็เลย ยากนี่แหละ จิตของพวกเราเนี่ย ถ้ามันไปเสพของแสลงเมื่อไหร่นะ อาการก็กำเริบ เสื่อมนะ ถ้าบวชเป็นภิกษุอยู่เนี่ยก็อาจจะเสื่อมไปเลยนะ หรือว่าถ้าเป็นโยมที่ตั้งใจศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมอยู่ ก็จะตกไปจากทางแห่งธรรมได้ นะที่บอกว่า <coughs> พระองค์บอกว่าให้ทำจิตให้ตรง นะอุสุการโรวเตชนัง เหมือนช่างศรดัดลูกศรให้ตรงนะ ความหมายคือว่า นายช่างศรเอาท่อนไม้ท่อนหนึ่งมาจากป่าแล้ว ปอกเปลือกออกทาด้วยน้ำมันข้าวน้ำข้าวหรือน้ำมัน นะผ่า ให้มันเป็นสันฐานเหมือนลูกศรแล้วเนี่ย เอาน้ำข้าวหรือน้ำมันไปชโลม ไปลนที่กระเบื้องฐานเพลิง แล้วถ้าตรงไหนมันคดก็ดัดที่ไม้งาม ทำให้มันตรง นะสามารถเป็นของควรยิงขนทรายได้ เมื่อทำได้แล้วก็เอาไปแสดงศิลปะ นะแสดงศิลปะก็ได้รับ สักการะและความนับถือเป็นอันมากฉันใด นะการทำลูกศรให้ตรงเนี่ย ตัดไม้มา เอาเปลือกออก แล้วก็ผ่าเป็นท่อนเล็กๆเหลาดีๆให้เป็นสันฐานเหมือนลูกธนู แล้วก็ถ้าเห็นมันคดก็เอาน้ำข้าวหรือน้ำมันเนี่ยไปชโลมแล้วก็ไปลน ลนเสร็จแล้วก็ไปดัดที่ไม้งาม นะทำได้แล้วก็จะได้รับรางวัล ฉันใด ผู้มีปัญญาคือผู้ฉลาดได้แก่ผู้รู้แจ้งอะไรเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ก็ฉะนั้นเหมือนกัน คือทำจิตนี้อันมีสภาพดิ้นรน เป็นต้นให้หมดเปลือก เนี่ยพระพุทธเจ้าเวลาแสดงธรรม ถ้าช่างลูกศรจะทำลูกศรให้หมด ให้ตรงได้ก็ต้องเอาไม้ท่อนเนี่ยมาเอาเปลือกออกก่อนแล้วค่อยมาผ่า มาเหลา ให้มันเป็นรูปทรงของลูกศร จิตก็เหมือนกันต้องเอาเปลือกออกก่อน อะไรคือเปลือกกิเลสหยาบ นะพวกวีติกรรมกิเลสที่มันหลุดมันล่วงออกมาทางกายทางวาจา ด้วยการทำอะไร ด้วยอำนาจการสมาทานธุดงค์ และการอยู่ป่า ถ้าเรายังอยู่ใน สังคมแวดล้อมเดิมๆเนี่ย มันก็จะถูกกิเลสหุ้มห่ออยู่ประจำ ก็เลยต้องสมาทานธุดงค์ไปอยู่ในป่า นะแล้วก็ถ้าเห็นตรงไหนมันคดก็เอาน้ำยางน้ำมันเนี่ยมาทา ชโลมด้วยยางคือศรัทธา ศรัทธาเนี่ยเป็นยางชโลมจิตทีนี้ ลนลูกศรเนี่ยถ้าลนจิตก็ลนด้วยความเพียรนะ อย่าไปผิงไฟนะเอาความเพียรเนี่ยมาลนจิต ที่เป็นไปทางกายและทางจิต ความเพียรที่เป็นไปทางกายเป็นยังไง รู้จักไหม การเดินการนั่งอันนี้เขาเรียกว่าเพียรทางกายถ้าอยู่ในอิริยาบถนอนเขาเรียกว่าขี้เกียจทางกาย นอนปฏิบัติได้ก็จริงแต่ลองดูสิมันจะสำเร็จไหม มีแต่เฝ้าพระอินทร์นั่นแหละ เนี่ยขนาดนั่งยังหลับอยู่เนาะ บางคนนี่เดินยังหลับได้นะ ขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเพียรทางกายก็คือว่าเราเลือกใช้อิริยาบถที่มันจะกระตุ้นให้เกิดความสดชื่น นะอย่าไปอยู่ในท่าอิริยาบถที่จะทำให้จิตของเราเนี่ยมันดิ่งมันหลับมันหลบมุมลงไปแบบเนี้ย นะเขาเรียกว่าเพียรทางกาย อย่างท่านพระเถระองค์หนึ่งที่เดินจนว่า เท้าท่านเนี่ย พื้นทางเดินจงกรมของท่านนี่แดง เพราะว่าเลือดเท้าท่านไหลเลยนะ เดินไปเดินมาเนี่ยพื้นทางเดินจงกรมนี่แดงยังกับมีใครไปฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าหมูเอาเลือดมาทาไว้นะ เลือดท่านเองนี่แหละ ขณะนั้นท่านก็ยังไม่หยุดเพียรอีกนะ ก็ยังเพียรพยายามอยู่นั่นคือเพียรทางกาย ส่วนเพียรทางจิตนะอันนี้ก็พยายามชำระนิวรณ์ทั้งหลาย เมื่อ เอาไปลนด้วยความเพียรเสร็จแล้วตรงไหนมันคดก็ไปดัดที่ง่าม ง่ามดัดจิตก็คือสมถวิปัสสนา ถ้าง่ามดัดลูกศรก็คือไม้ง่ามนะ ง่ามดัดจิตก็สมถวิปัสสนา ทำให้มันตรง สิ้นพยศ นั้นแล้ว ทำการพิจารณาสังขารทั้งหลาย ทำลายกองอวิชชาใหญ่ได้แล้ว ทำคุณวิเศษนี้คือวิชชาสามอภิญญาหก โลกุตรธรรมเก้าให้อยู่ในเงื้อมมือทีเดียว ย่อมได้ความเป็นทักขิไณยบุคคลผู้เลิศในโลก ก็เหมือนกับช่างลูกศรทำได้แล้วก็ได้รับรางวัลจากพระราชา ท่านก็เป็นบุคคลที่ควรแก่ทักษิณาทาน ของชาวโลกเป็นผู้ควรแก่การรับทานเขา นี่คาถาที่หนึ่ง ดีนะเนี่ยจึงบอกให้จำไง จำได้ไหมผันทนังจัปลังจิตตัง ทุรักขังทุนนิวารยัง อุชุงกโรติเมธาวีอุสุกาโรวะเตชะนัง จำได้หรือไม่ได้ก็ช่างยายแล้วแหละ ส่วนคาถาที่สอง วาริโชวะทะเลขิตโต โอกะโมกตะอุภโตปริผันทะติทังจิตตัง มาระเทยังปหาตเว นะความหมายของคาถาที่สองว่า จิตนี้อันพระโยคาวจรยกขึ้นจากอาลัย คือกามคุณห้า แหล่งที่อยู่ของจิตก็คือกามคุณห้า ซัดไปในวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อละบ่วงมาร มันก็จะดิ้นรนดุจปลาที่ถูกนายพรานเบ็ดยกขึ้นจากน้ำ โยนมันขึ้นไปอยู่บนบกมันก็จะดิ้น ปลามันเคยอยู่ในน้ำ พอนายพรานเบ็ดดึงมันขึ้นมาจากแหล่งน้ำ นะพอมันตกปุ๊กลงไปที่พื้นดินบนบกมันก็จะดิ้นฉันใด จิตมันเคยอยู่กับแหล่งกามคุณ ถ้าเราดึงมันขึ้นมาจากแหล่งกามคุณ ที่เปรียบเหมือนน้ำโยนมันขึ้นไปในวิปัสสนากรรมฐานที่เปรียบเหมือนบกมันก็จะดิ้นมันไม่ยอมเราง่ายๆนะจิตเนี่ยมันพยศอยู่นะ นี่ก็คำอธิบายก็บอกว่า วาริโชวะเนี่ยเหมือนปลา ถูกโยนไปบนบกถูกซัดขึ้นไปบนบกด้วยมือเท้า หรือด้วยเครื่องมือดักปลามีตาข่ายเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่ง นะ มันก็จะดิ้นรนฉันใดจิตก็จะเป็นฉันนั้น คำอธิบายก็คือว่าจิตนี้คือ ที่มันเคยยินดีที่ยินดีของมันคืออาลัยกามคุณห้า เนี่ยที่เปรียบมันน้ำนี่แหละอันพระโยคาวจรยกขึ้นแล้วจากอาลัยคือกามคุณห้านั้น ซัดไปในวิปัสสนากรรมฐาน เผาด้วยความเพียรที่เป็นไปทางกายทางจิตเพื่อละ วัฏฏะกล่าวคือบ่วงมาร นะบ่วงมารก็คือกิเลสนะ ย่อมดิ้นรนคือไม่อาจตั้งอยู่ในวิปัสสนากรรมฐานนั้นได้ เหมือนอย่างปลาถูกยกขึ้นจากน้ำโยนขึ้นไปบนบก เมื่อมันไม่มีน้ำมันก็จะดิ้นฉันใดจิตก็เป็นฉันนั้น ถึงเป็นอย่างนี้บุคคลผู้มีปัญญาไม่ทอดทิ้งธุระย่อมทำจิตนั้นให้ตรง คือให้ควรแก่การงาน นะเราก็ไม่ยอมแพ้มันนะ กิเลสมันก็ไม่ยอมแพ้เราง่ายๆเราผู้เห็นแก่ประโยชน์ก็ไม่เลยละทิ้ง ปฏิปทาง่ายๆเหมือนกัน อีกในหนึ่ง จิตนี้คือที่ละบ่วงมารคือกิเลสวัฏไม่ได้ ตั้งอยู่ย่อมดิ้นรนดุจปลาฉะนั้นเพราะฉะนั้นพระโยคาวจรควรละบ่วงมารเสีย นะกล่าวคือควรละกิเลสวัฏอันเป็นเหตุให้จิตดิ้นรนนั้น ดังนี้ อันเป็นเหตุดิ้นรนแห่งจิตนั้นดังนี้แล จบคาถา ในเรื่องนี้เนี่ยท่านเมฆิยะเป็นพระโสดาบัน นะยังมีคนอื่นที่ได้ยินได้ฟังภายหลัง ก็ได้รับประโยชน์ตามสมควรรวมถึงพวกเราด้วยถ้าไม่ลืมก็จะได้ประโยชน์มาก ถ้าลืมก็จะได้ประโยชน์เฉพาะตอนนี้ หรือจะเอาแค่นี้หรือจะเอาต่อไปอีก ถ้าจะเอาต่อไปอีกก็ต้องเก็บไปท่องจำพิจารณาทบทวนเสมอ ว่า เราได้ปฏิบัติตามโอวาทนี้หรือยังนะ ก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์ยิ่งๆขึ้นนะ ก็ฟังเรื่องเดียวก่อนสองคาถาวันนี้เรื่องไม่ยาว แต่ว่าธรรมะดีนะ นี่คือลักษณะของจิตตวรรค เราได้เห็นแล้วน่าสนใจน่าจำ มีทั้งหมด10คาถาก็จำให้มันได้นะ ได้ไหมแม่ชีสี ยิ้มอย่างเดียวเลยพวกนี้นี่ นะ แต่ก็ยังดีเนาะ คือที่เรียกไปเนี่ยก็อยากให้ยิ้มนั่นแหละ นะเพราะว่าเวลาหน้าบูดขึ้นมาเนี่ย มันจะหลายอย่างเนาะ เหรอ นะถ้าให้คนหน้าบูดไปถูศาลาศาลาจะสะอาดไหม คนหน้าบูดมันจะสะอาดได้ยังไง เหรอ มันไม่สะอาดสู้หน้ายิ้มหรอก ถ้าให้คนหน้าบูดไปทำกับข้าวกับข้าวจะอร่อยไหม มันก็ไม่อร่อยเท่าหน้าดีหรอกเนาะ เพราะฉะนั้นหน้าบูดขึ้นมาเนี่ยทำอะไรมันก็ไม่ดีหรอก เนาะเพราะฉะนั้นต้องไม่หน้าบูด <laughs> ใช่ไหมครูดวนว่าไหม ครูดวนอย่าหน้าบูดบ่อยนะ สงสารแกหน่อย <laughs> วันนี้ก็สมควรแก่เวลาอนุโมทนาทุกท่านนะ ขอให้เป็นผู้มีความสุขยินดีในพระสัทธรรมเสมอเจริญยิ่งยิ่งขึ้นโดยทั่วกันทุกท่าน